ยังไง ไป
ปอใจเยอะอันช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ปอ เหมือนขี้ตกขี้โคลนเดินมาใดก็ดำอ้าวปอ
ลำโพงอันใหญ่
สามแสนเจ็ดแล้วสามแสนเจ็ด
เฮ้ หาดูยากมากเลยนะคะเนี่ย คือแบบ เป็นเทศกาลจริงๆ festival
สามแสนแปดแล้ว สามแสนแปด
เข้าไปด้วยสิครั้งแรกเลยนะที่เจนนี่
จันจิเต้นพี่แต่เต้นตาม
ได้คู่กับพี่กระแต
ว้ายแม่มาแล้วเหรอ แม่
สวัสดีครับ
เออ อันนี้เขามาฝาก
เอาจริงป้าถ้าอยากสี่แสนพี่โตชิเต้น
เต้นอะไร
โห
ไม่ไม่ไม่
ไม่
พี่หนูชอบเวลาพี่เต้นคู่กันอ่ะมีเพลงอะไรบ้างขอหนึ่งเพลง
ฮะ อุ้ย ตรงนี้เลยเหรอบ้านพังเลยนะ
สบายเหรอ
หนูแบบหนู
ขอพื้นที่กว้างกว่านี้สิบกิโล
อุ้ย
สิบกิโล
ล้อเล่นล้อเล่น
เพลงอะไรได้บ้างคะ
เพลงอะไรดีหรอ
ขวัญตาน้องเจนนี่สักหน่อยบูมลูกเขาจะเต้น
Burning for you ไหม
อ่ะ Burning for you ก็ได้
Burning for you
เอาเลยครับแม่ป่ะ
ดาดีดาดีดัน
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
ดีดันดันดาดาดีดาดีดัน
ดัน เออ
เอาล่ะมึง